สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผม ยามเย็นนะครับผมช่วงเย็นนะครับต้อนรับต้นเดือนสิงหาคมนะครับผมนี่ครับก็เป็นบรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษของเรานะครับผมก็ มีรถให้คอยให้บริการอยู่นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็น ไปอำเภอแต่ละอำเภอนะครับอาจจะเป็นอำเภอขุขันธ์นะครับผม ขุขันธ์นะครับผม ที่ศรีสะเกษก็ยังมีรถนะครับรถบัสเล็กคอยให้บริการอยู่นะครับขุขันธ์ปางกูนะครับผมไปเส้นไหนยังไงนะครับผม ก็สอบถามได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผม ก็มีรถตู้นะครับรถตู้หลายเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้ไปสุรินทร์รัตนะบึงบูรนะครับผม ก็มีรถตู้คอยให้บริการอยู่นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผม สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม นะครับผมบรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผม ผมบรรยากาศก็มีไปรถตู้ไปอุทุมพรนะครับผม นะครับก็มีรถทัวร์ไปบึงบูรไปหลายสายนะครับไปหลายเส้นทางนะครับผม แต่โดยหลักๆแล้วนะครับที่บขส.ศรีสะเกษนะครับก็ จะเป็นรถตู้นะครับเป็นรถตู้ซะมากกว่านะครับผม นะครับบรรยากาศที่ศรีสะเกษ ช่วงบ่ายนะครับ นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผม ไปขุขันธ์ไปขุนหาญนะครับผม บรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผม ช่วงเย็นๆนะครับผมเนี่ยบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็มีรถหลายบริษัทนะครับอาจจะเป็นรถโลตัสพิบูลทัวร์นะครับผมเชิดชัยทัวร์นะครับผม นะครับผมนครชัยแอร์นะครับผม ศรีมงคลทัวร์นะครับบริษัทขนส่งจำกัดนะครับผม ก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นี่นะครับบรรยากาศ ที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผม นะครับผม ก็มีตุ๊กๆวินมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็ให้บริการนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม นะครับบรรยากาศนะครับ ก็ ยังมีรถ นะครับรถเก่ารถโบราณนะครับก็ยังคงคอยให้บริการอยู่นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมก็ สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมในส่วนตรงนี้ ครับผมบขส.ศรีสะเกษนะครับก็ ช่วงเย็นๆนะครับผม นะครับบรรยากาศยามเย็นมาให้ชม นะครับผม แล้วก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผมอันนี้ก็ไปปางกู่นะครับผมรถไปปางกู่ ก็ยังมีรถบัสเล็กคอยให้บริการอยู่นะครับผม นะ บรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับ ก็สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมบขส.ศรีสะเกษนะครับผม ใครที่จะเดินทางนะครับใกล้ๆนะครับก็ มีการวางแผนด้วยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็ มาอัปเดตบรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผม มีสมบัติทัวร์นะครับผมสีมงคลนะครับผม นะครับบรรยากาศ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาอัปเดตบรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผมก็ช่วงบ่ายๆนะครับยามเย็นนะครับผม ก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะครับก็ให้ชมนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวทางแอดก็จะมา ตอบคอมเมนต์ให้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศนะครับผมก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม